ครับ สวัสดีครับ พบกันนะครับกับสุขประเสริฐเซอร์วิสนะฮะ ในวันนี้ในคลิปนี้เราจะพามาดูอาการเสียของตู้เย็น 2 ประตู No Frost ยี่ห้อ Sharp ในรุ่น SJ-Y22T นะฮะ อาการที่เราจะพูดถึงนั่นก็คืออาการในช่องฟรีซเนี่ย แช่น้ำ น้ำไม่แข็ง นะครับ ไอติมละลาย นะเวลาเราเปิดตู้ของช่องฟรีซเนี่ยประตูช่องฟรีซเราจะเคยสังเกตว่ามันมีควันความเย็นเนี่ยพุ่งออกมา แต่คราวนี้ไม่มี นะเปิดตู้มาก็รู้สึกว่า เย็น มากกว่าช่องแช่ธรรมดาอยู่หน่อยหนึ่งแต่ว่า ของที่เราแช่ไว้เนี่ย เริ่มจะไม่ค่อยแข็งนะครับตอนนี้เรามาดูสาเหตุกันหน่อยว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เราจะย้อนกลับไปนิดหนึ่งในอาการเสียของตู้เย็นที่เย็นน้อยนะครับสาเหตุหนึ่งที่เราเคยพูดถึงก็คือ รั่ว นะฮะถ้าเกิดคอมฯทำงาน พัดลมทำงานปกติหมุนได้ปกติไฟในตู้ติดสว่าง แต่ไม่เย็น นะฮะทั้งบนทั้งล่าง หรือเย็นนิดๆเย็นหน่อยเดียว นั่นก็หมายความว่ารั่ว นะครับอันนั้นกรณีหนึ่งนะฮะ แต่สำหรับกรณีนี้นะ อย่าลืมนะครับเมื่อกี้ที่เราบอกไปคอมฯทำงาน พัดลม ทำงาน นะฮะไฟติดสว่างหรือไม่ติดเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในเคสนี้ก็คือ ตู้นี้พัดลม ไม่ทำงานครับนะฮะ แล้วก็เราพบเจอบ่อยด้วยสำหรับตู้รุ่นนี้นะครับ แทบจะบางครั้งเนี่ย อาจจะไม่มีตัวเสีย นะฮะ เวลาเราเปิดนะครับถ้าเราดูนะ เวลาเราจะซ่อม หรือเราจะแก้ไขเนี่ย เราสังเกตว่าเราเปิดตู้มาแล้วเนี่ยเราไม่ได้ยินเสียงพัดลมทำงานเลยนะเราก็เปิดช่องฟรีซนะครับเอาชั้นออกเสร็จแล้วเราก็เปิดชั้นแรกออกมา เราก็จะเห็นพัดลมใช่ไหมครับ นะฮะ พัดลมตัวนี้นะฮะที่ผมเจอบ่อยๆนะครับที่เราเจอบ่อยๆก็คือพัดลมมันไม่หมุน แต่พัดลมไม่ได้เสียนะครับมันเกิดอะไรขึ้นก็คือเจ้าตรงนี้นะครับถ้าเห็นนะคุณจะเห็นว่าพัดลมตัวเนี้ย ใบพัดเนี่ยสามารถขยับขึ้นลงได้ ในบางครั้งที่เจอนะครับเจอไปว่าผมเจอหลายตู้แล้วอาการแบบนี้ก็คือพัดลมเนี่ยเหมือนกับบูชมันติดนิดนึงมันหมุนไม่ได้ฮะ นะทางแก้ไขก็คือ เราก็ต้อง ลองหมุนมาดูก่อน ส่วนใหญ่พอหมุนปุ๊บมันก็จะหมุนได้เลยนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องถอดพัดลมเนี่ยมาแก้ไขนะครับแก้ไขยังไงเราก็ถอดออกมาใช่ไหมฮะ คุณก็อาจจะต้องหยอดน้ำมัน นะตรงบริเวณนี้ นะครับ แล้วก็ใส่กลับคืนไปคือหล่อลื่นมันนะครับนะเพราะว่าไอ้พัดลมตัวเนี้ยลองสังเกตดูนะครับมันจะเป็นแบบนี้ นะส่วนใหญ่ที่ผมเจอ หลายตู้แล้วครับนะฮะ อย่างแรกก็คือ เจ้าพัดลมไม่เสียแต่ว่าติดเหมือนกับบูชมันติดนิดนึง นะ แค่หล่อลื่นมันแล้วก็หมุน ก็ลองทดลองใช้ดูนะแล้วก็ลองทดสอบดูว่ามันใช้ได้ไหมนะครับอันเนี้ยไม่ถึง5นาทีด้วยซ้ำนะไม่รวมกับที่เราถอดตู้นะครับเราจะเห็นว่าการแก้ไขของตู้รุ่นเนี้ย น่าจะ ทำกันได้ ผมว่ามันง่าย นะแต่นะครับมีแต่ด้วย ถ้าเกิด เราหมุนแล้วมันไม่หมุนล่ะ นะครับ คุณก็ต้องเช็คขั้นต่อไปนะว่า จริงๆแล้ว ไอ้ที่พัดลมมันไม่หมุนน่ะ ตัวพัดลมเองอ่ะมันอาจจะไม่เสียหรือเปล่า หรืออาจจะไม่มีไฟ 220 พัดลมตัวนี้ใช้ 220 นะครับเห็นไหมครับ นะ 220 โวลต์ AC นะครับเราก็ลองเอาไฟ 220 เนี่ยจ่ายให้กับพัดลมดู ถ้ามันหมุน ก็หมายความว่า ไม่มีไฟมาจ่ายให้นะครับเราก็ต้องไล่ไฟย้อนกลับไป นะครับไล่สายย้อนกลับไปนะไปดูที่วงจรด้านหลังตู้นั่นแหละครับ ว่าซ็อกเก็ตไหนหรืออะไรเนี่ย นะ มาจ่ายให้กับพัดลม เราไปดูที่วงจร แล้วก็ไปดูที่บอร์ดดูซิว่าเราจะเช็คอะไรได้บ้างในอาการนี้ ถ้าเกิดเราดูแล้วเนี่ยพัดลมมันปกติ แต่ไม่มีไฟมาจ่ายให้พัดลมหมายถึงไฟ 220 นะครับ นะ แล้วคุณก็ต้องเช็คเรื่องสวิตช์ประตูดูด้วยนะครับนะฮะสวิตช์ประตูด้านล่าง แต่จริงๆสวิตช์ประตูเนี่ยส่วนใหญ่ มันน่าจะสัมพันธ์กับเรื่องไฟส่องสว่างภายในตู้นะเพราะฉะนั้นเราไปดูที่บอร์ดแล้วก็วงจรกันว่า ไฟ 220 โวลต์หายไปไหนนะครับ ครับคราวนี้เราลองมาดูวงจรที่หลังตู้กันก่อนนะครับเพราะว่าทุกตู้จะมีวงจรไว้ให้เรามาศึกษาที่วงจรก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่บอร์ดจริงๆนะครับ เราจะเห็นนะครับว่า เจ้าวงจร นะครับมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ กับพัดลมกระจายความเย็นเนี่ย ต่อขนานกันอยู่ นะครับโดยรับไฟ 220 จากรีเลย์ตัวที่1นะครับ RY1 นะฮะ แต่เจ้าวงจรของมอเตอร์คอมเพรสเซอร์เนี่ย จะรับไฟไปเลยพอรีเลย์จ่ายให้แล้วเนี่ยคอมเพรสเซอร์ก็จะได้เลย นะครับเช่นเดียวกับพัดลมกระจายความเย็นนะฮะ แต่การรับไฟของพัดลมกระจายความเย็นเนี่ยจะผ่านฟิวส์ตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นฟิวส์ F3 ถ้าท่านเห็นในรูป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคอมคุณทำงาน แต่ว่าพัดลมไม่หมุน คุณมาเช็คที่ตรงนี้ด้วย นะครับว่าเจ้าฟิวส์ F3 ตัวเนี้ย มันขาดหรือเปล่า นะฮะ อันนี้คือ จากวงจรที่เราเห็น นะครับแล้วเราวิเคราะห์ได้เลยว่าที่มันไม่หมุนเนี่ย หรือที่มันไม่มีไฟ 220 มาจ่ายให้กับพัดลมเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะว่า เจ้า ฟิวส์นะครับ F3 เนี่ยมันขาดหรือเปล่า เพราะว่าคอมเพรสเซอร์ทำงานนี่นึกออกไหมครับ นะถ้าคอมเพรสเซอร์ทำงานแต่พัดลมไม่ทำงานแสดงว่า F3 หรือฟิวส์ตัวนี้น่าจะขาด งั้นเราลองไปดูของจริงกันนะฮะที่บนบอร์ด นะครับเราจะเห็นว่าที่บนบอร์ดเนี่ยจะมีฟิวส์อยู่ทั้งหมด 3 ตัว นะครับ F1 เป็นฟิวส์ของเส้น line F2 เป็นฟิวส์ของเส้น neutral นะครับ2ตัวเนี่ยป้องกันเวลาเข้าไปในวงจร rectify เพื่อกรองไฟนะเพื่อไปเลี้ยงจากแปลงจาก AC เป็น DC นะครับเพื่อเอาไปเลี้ยง บอร์ดหรือไปเลี้ยงไฟ ในตู้ที่เป็น LED นะฮะหรือส่วนอื่นๆนะครับส่วนฟิวส์ตัวที่ 3 นั่นก็คือฟิวส์ที่ ให้ไฟ 220 เนี่ยผ่านไปเลี้ยงพัดลมกระจายความเย็น หรือพัดลมในตู้ในช่องฟรีซนะครับ คราวนี้เราพอจะนึกออกใช่ไหมครับว่าเราจะเริ่มต้นแก้ไขยังไงมันจะวัดไฟหรือวัดอุปกรณ์ก็ได้นะฮะถ้าคุณจะวัดอุปกรณ์หรือวัดฟิวส์ตัวนี้ขาดหรือเปล่าคุณก็ถอดปลั๊กออกไม่ต้องจ่ายไฟ เสร็จแล้วคุณก็ตั้งมิเตอร์ R คูณ1นะครับถ้าเป็นแบบเข็ม แต่ถ้าเกิดแบบเป็นแบบตัวเลขเนี่ยคุณก็ตั้งแบบมีเสียงแล้วจิ้มค่อมไปที่ F3 ครับ หรือในตำแหน่งที่ชี้อยู่ตอนนี้ ถ้าเข็มไม่ขึ้น หรือเสียงมิเตอร์ไม่ร้อง ก็แสดงว่าฟิวส์ขาด คุณก็หาฟิวส์ตัวเดิมค่าเดิมมาใส่ นะคุณอาจจะเห็นว่าลักษณะของฟิวส์มันจะไม่เหมือนกัน นะฟิวส์อย่างของ F1 ที่ผ่านลายเนี่ยเป็นฟิวส์แก้วขนาด 8 แอมป์ นะส่วนอีก 2 ตัวเนี่ยเท่าไหร่ผมมองไม่ถนัดนะคุณลองดูสังเกตดูเอานะว่ากี่แอมป์นะครับในบอร์ดก็จะเขียนไว้ โอเคนะครับ การแก้ไขก็มีอยู่เท่านี้เองนะครับน่าจะพอทำกันได้ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไร ไม่ต้องไล่ไฟบนบอร์ดด้วยซ้ำไปนะครับนะเราแค่ดูที่ว่า 220 เนี่ยมันหายไปไหน นะครับถ้าเกิดคอมมันทำงานเนี่ยผมว่า มีอย่างเดียวแล้วครับคือฟิวส์ขาด นะหรือถ้าไม่มีตัวเสียเลยก็อย่างที่บอกก็คือพัดลมเองแหละบูทมันติดนิดหน่อย นะซึ่งเจอบ่อยครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะดู ง่ายๆ แต่ก็ลองทำดูก่อนนะฮะถ้าไปเจอ นะไม่ว่าจะตู้ของ Sharp หรือตู้ของยี่ห้ออื่นที่จัดวงจรคล้ายๆแบบนี้ สามารถนำหลักการนี้ไปใช้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ขอให้ความรู้จงสถิตอยู่กับตัวท่าน ทุกทุกท่านทุกๆคนตลอดไป กราบขอบพระคุณครับ สวัสดี